เพื่อน อาร์ อี ซี ยู ที่รักทั้งหลาย สิบห้า กุมภาเข้ามาครึ่งเดือนนะหลังวาเลนไทน์หลังตรุษจีนมาแล้วนะครับ แต่โควิดยังอยู่กับเรา วันนี้เจออาจารย์มนพวันจันทร์ธรรมดาอาจารย์มนพจะพูดถึงเรื่องกทมกับอสังหาริมทรัพย์ วันนี้ขอแตกลายไปหน่อยครับ Hot Issue วันนี้น่าสนใจเพิ่มเติม นอกจากผู้ว่ากทมในอนาคตที่จะเป็นตำรวจหรือไม่ไม่รู้นะ คือ Issue ของพม่า ว่าจะเละเลยครับ กับ issue ของไบเดนกำลังจะสู้รบกับจีน สงครามใต้ดิน ผมจะพูดสอง issue นี้จะเกี่ยวข้องไง พม่าขณะนี้เละเทะเลยครับ ไม่รู้ใครเป็นใครครับนะครับ การเมืองพม่าอยู่ไม่ได้โดยตัวการเมืองเอง มันต้องมีทหาร back up สมัยองซานซูจีแล้วพ่อเขาก็เป็นทหาร องซูจีขึ้นมาเนี่ย ทหารแก่กลุ่มทหารแก่ back up ครับ พอไปเป็นเลือกตั้งคราวนี้ กลุ่มทหารกลางคนเข้ามา back up back up องซานซูจีนะ แล้วพวกนี้ก็มาครอบคลุมเรื่องกิจการการทั้งหมดเลยจนกระทั่งทหารรุ่นใหม่ นะครับ แตกมาจากทหารรุ่นกลางเนี่ยไม่ happy คือปฏิวัติ after ปฏิวัติ ประเทศไทยเขาเรียกปฏิวัติซ้อน ปฏิวัติตัวเองซ้อนปฏิวัติ โดยคนแล้วถูกปฏิวัติซ้อน ก็มีทหารอยู่สามกลุ่มที่จะ back up ตัวนี้อยู่ อาจจะไม่ back up อังซอนซูจี อาจจะ back up คนอื่นซึ่งเป็นขบวนการของเอกชนประชาชน ต่างชาติก็ด่ากันพึมแล้วทหารมาอีกแล้ว แต่ พม่าประวัติศาสตร์นะครับ ตั้งแต่บุเรงนองมาแล้วนะครับ ต้องทหารปกครองประเทศครับ อยู่เท่านั้นเอง แล้วปกครองมาตลอดเลย จะมีประชาชนเข้ามาบ้างเนี่ยนะครับ แต่ทหารต้อง back ต้อง back อย่างนี้ ของเรายังมีประชาชนเข้ามาสมัยคุณชวนหลีกภัยเนี่ย นะท่านดูแลได้ทั้งหมดเลย ทหารเป็น supporter พม่าเป็นไปไม่ได้ ทหารต้องเป็นกองใหญ่ แล้วเอาใครมาเป็นหัว พม่ากำลังเละเทะ พอเละเทะอย่างนี้อะไรเกิดขึ้นครับ คนก็จะหนีจากพม่า หนีไปไหนครับ หนีเข้าประเทศไทย เราจะมีปัญหาทันทีเลย ประเทศไทยติดกับพม่านะครับ มีพรมแดนติดกับพม่ายาวมาก แล้วก็มีด่านต่างๆนะฮะ ตั้งแต่แม่สายทางเหนือ แม่สอดตาก ด่านเจดีย์สามองค์ ด่านที่ประจวบสิงขรเนี่ย มีประมาณห้าด่านทางพม่า คนก็จะเฮระโลธรรมดาพม่าข้ามมาแล้ว ตอนนี้จะหนีทัพข้ามมาอีก เราจะทำอย่างไร คำถามใหญ่ๆครับ เพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องคิดครับ วิธีจะทำให้ไปดู นะครับ ที่อเมริกาทำตอนเม็กซิโก สมัยนู้น ย้ายข้ามถิ่นมาทางใต้ เขาตั้งเมืองเรียกว่า BUFFLE ZONE เป็นเมืองชายแดน ให้คนที่หนีภัยมาอยู่ในเมืองนี้นะครับ คือ BUFFLE ZONE เมืองชายแดนนั่นเอง อเมริกาชื่อว่าเมืองติฮัวนา เป็นโมเดลที่ถูกต้องมากเลยแล้วอเมริกาแล้วเมืองจีนเอาไปทำเมืองเซินจิ้นถ้าใครรู้จักเมืองเซินจิ้นคือเมืองชายแดนระหว่างจีนใหญ่กับฮ่องกง เป็นเมืองชายแดนเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปอยู่ที่นี้เพราะฉะนั้นในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ฝากรัฐบาลนะครับไปช่วยดู ผู้ว่าทุกเขตตรงนี้ครับให้ไปตั้ง buffer zone ถอยมาสักครึ่งกิโลขีดเส้นไว้เลย แล้วใครเข้ามาต้องมาตรวจตรวจโควิดที่นี่มาทำการันตีที่นี่ที่นี่มีตลาดค้าขายกันที่นี่ไม่ให้ออกจากพื้นที่ gray area ของ buffer zone ใช้เทคโนโลยีของ buffer zone มาซะทดลองดูอันแรกก็ได้ครับแม่สายแม่สอดเข้าพม่าเข้ามาทางนี้มากที่สุดระนองก็เข้าแต่เข้ามาทางเรือ สรุปว่าการที่ พม่าเกิดปัญหาเนี่ยจะทำให้เกิดคนข้ามแดนเยอะมากเลย ขณะที่การเมืองพม่าไม่ลงตัวนะยิ่งฆ่า ลบลาฆ่าฟันมันเราก็เหมือนกับสมัยเรานะหนีทัพหนีตายเข้ามาอยู่ในเมืองไทยอย่าเข้ามาให้ลึกนะครับให้เข้ามาไม่เกินห้าร้อยครึ่งกิโล ทำเป็น buffer zone ขีดซะเลยตัดถนนเข้าไปแล้วเราไปทำตรงนี้ mobile โรงพยาบาลเคลื่อนที่ quarantine เคลื่อนที่ที่อยู่เคลื่อนที่ร้านอาหารเคลื่อนที่ในบริเวณนี้ซะไปรีบทำซะเรียกว่า buffer zone นะครับอยู่ตรงนี้ เพื่อจะไม่ให้หนีทัพหนีพม่าเข้ามาถึงกรุงเทพหรือที่อื่น โควิดก็จะอยู่ตรงนี้เท่านั้นนี่คือการแก้ไขของพม่า เรื่องที่สองวันนี้อยากจะพูดคือไบเดนโจนไบเดนเขาตอนนี้กำลังออกไลน์ขึ้นทุกขณะครับเขาบอกโจนไบเดนเนี่ยโจไบเดนเนี่ย ผมสะกดไม่ค่อยถูกนะ B A I ที่จริงไม่ใช่ B I D E N ไบเดน คนคนนี้ครับเป็นคนที่น่าสนใจมาก เขา suffer จากครอบครัวครับครอบครัวเขาเสียชีวิตหมดจากอุบัติเหตุจากอะไรเนี่ยเป็นตัวคนเดียวนะ แล้วก็เป็นคน เป็นอะไรครับตัวแทนของรัฐเดลาแวร์ซึ่งหนุ่มที่สุดคนนึงแล้วเป็นคนที่ยกมือสนับสนุนให้อเมริกาไปรบที่อิรักอิหร่าน ในใจเขาเป็นนักรบนะครับเหมือนกันเพราะนั้นโจไบเดนไม่ใช่คนธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นเขาคิดเหมือนโดนัลด์ทรัมป์คิดโดนัลด์ทรัมป์คือ America first ไอเสือนี่ America great again เหมือนกัน end product เหมือนกันวิธีการต่างกันโจไบเดนนิ่งๆเงียบๆซึมลึกๆพยายามสร้างกรอบล้อมรอบเมืองจีนที่เป็นคู่ปฏิปักษ์ไปดูสิครับ ไปจับมือกับยุโรปอีกทีหนึ่งเพื่อจะให้ยุโรปเนี่ย against เมืองจีนนะ ประธานาธิบดีเยอรมันเนี่ย เอตโลเยอะแล้วนะครับพยายามจะเข้ามา ที่ ที่ยุโรปในเวลาเดียวกันพยายามจะเข้ามาทางด้านเอเชียด้วยการหาพันธมิตรล้อมรอบ จีนครับ มีญี่ปุ่นนะครับโอกินาวาเป็นฐานทัพ มีที่ฟิลิปปินส์ กำลังจะขึ้นบกขึ้นบกเข้าเกาหลีก็ไม่ได้เกาหลีเกลียดอเมริกาใช่ไหมทำให้เหนือใต้เขารบกันตอนนี้อเมริกากำลังจะไปยุยงให้ พม่ารบกันเองใครดูสิครับจะมีพม่าเหนือพม่าใต้ นะครับแล้วก็หนีเข้ามาในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเขาหาพันธมิตรที่เอเชียเข้าที่เวียดนามก็ไม่ได้เกรดอเมริกาใช่ไหมครับสองประเทศเข้าไม่ได้ประเทศไทยเนี่ย ประเทศไทยเป็นคนที่ใจดีที่สุดมีฐานทัพอยู่ในเมืองไทยห้าฐานทัพแล้ว เพราะฉะนั้นประเทศไทยดีที่สุดเพราะฉะนั้น โจไบเดนรัฐมนตรีต่างประเทศกริ้งมาคนแรกจะพูดกับรัฐมนตรีต่างประเทศคุณดอนของเรา เพราะนั้นผมพูดเสมอว่าให้เราไปดูสนธิสัญญาที่เขียนกับอเมริกาไว้ ดูที่เราจะต้องถูกลากเข้าไปรบกับเมืองจีนไหมด้วยสนธิสัญญานี้นะครับผมไล่ฟังนะฐานทัพสัตหีบเงินอเมริกาถนน เฟรนชิพถนนมิตรภาพอเมริกา ฐานทัพที่อุบลฐานทัพที่อุดรฐานทัพที่ลพบุรีฐานทัพที่นครเงินอเมริกาทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นอันตรายมากๆเรื่องของการจะต้องสู้รบกันเนี่ยถ้าทำธุรกิจอีกอันคือ เมื่อกี้ผมมาเล่าเมืองชายแดนใช้ buffer zone ถ้าอเมริกาจะเข้ามาต้องการทำอะไรต่างๆกรุณามาทำที่ อี อี ซี จะมาทำโรงงานผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ไปทำที่ อี อี ซี เราก็จะ อี อี ซี เป็นตัวกระถานไม่ให้ทำเละเทะไปอุบลอุดรขอนแก่นไม่เอาไปที่ อี อี ซี นี่คือการบังคับอเมริกาให้ไปทำนะเรื่องอันนี้นะครับเราก็จะได้ประโยชน์สองอย่างแต่หนีไม่พ้นถูกลากเข้าไป สู้รบสงครามโลกครั้งที่สาม นะครับระหว่างพี่ใหญ่เนี่ย ขณะนี้ กำลังตาต่อตาตาต่อฟันกัน อเมริกาทำไงมาจีนทำอย่างนั้นใช่ไหมเราอยู่ตรงกลางครับระหว่างเขาควาย ผมก็เตือนไว้ นะครับช่วยดูด้วยความมั่นคงประเทศระยะยาวนะครับคราวหน้าวันพุธผมจะพูดเรื่องผู้ว่ากทมอีกครั้งคราวนี้ขอพูดเรื่อง hot issue ระหว่างพม่าเมืองชายแดน buffer zone รีบทำทั้งมหาดไทยนะครับกับกระทรวงสาธารณสุขแต่แล้ว ในกรุงเทพมหานครอเมริกากำลังบุกเข้ามาตรงเนี้ยนะครับ demand อะไรเยอะแยะเนี่ยให้ไป อี อี ซี alone ไม่ให้ไปที่อื่นเนาะเขียนกรอบไว้เลยเราก็จะได้ประโยชน์สองอย่างนะครับในเรื่องนี้เพราะนั้นเวเซไปดู buffer zone เมือง buffer zone ก็เมืองที่รอบๆเขต เขตกลุ่มยุทธศาสตร์การผลิตนะพวกนี้นะครับอย่าไปทำที่คอนโดคอนโดคอนโดไม่เอานะครับแล้วเราก็ต้องออกไปต่างประเทศรู้จักค้าขายประเทศเพราะเราส่งออกไปอเมริกาไม่ได้แล้วครับอเมริกาปิดประเทศไม่ให้เราส่งออกไม่ให้จีนส่งออกไปแล้วอย่าไปหวังพึ่ง export to อเมริกาซึ่งเป็นรายใหญ่อันดับที่สองของเราอันดับที่หนึ่งเราด้วย อย่าไปคิด เปลี่ยนฐาน export สักหน่อยนึงนะครับแล้วก็เปลี่ยนวิธีการคือเปลี่ยน footprint คาร์บอนเมืองไทยจะดีที่สุดในโลกซึ่งอเมริกาก็ทำไม่ให้มีการเผาป่าไม่ให้มีการเผาน้ำมันในเมือง เราจะได้ชื่อว่าเป็นคนที่ leader เท่านั้นเองวันนี้สวัสดีทุกๆคนขอให้ทุกคนโชคดีครับห้ามทะเลาะกันนะครับชูสามนิ้วก็ชูสามนิ้วอย่างสุภาพนะครับแล้วก็อยู่กันอย่างพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆนะครับอย่า ทำอะไรเกินเหตุนะครับอารมณ์อร่วยกันไว้นะครับปกครองกันด้วยรัฐศาสตร์นะครับอย่าเอากฎหมายอย่าเอาลูกปืนมาปกครองกันนะครับอดทนไว้เราจะผ่านไปด้วยดีครับสวัสดีทุกๆท่านครับทั้งหมดวันนี้ครับ